จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุผู้สุคนนะจ้า ดีเจลอร่า พาม่วนค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงอีโต้เรคคอร์ดนะคะ FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ออกอากาศจากอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ช่วงเวลา 16.00 ถึง 17.30 น. ค่ะ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ช่วงเวลาเย็นๆ นะคะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ระวังสุขภาพของท่านด้วยนะจ๊ะ ดีเจลอร่าก็เพิ่งจะหายจากอาการหวัดนะคะ แต่ว่าเสียงก็บ่ทันได้ดีเท่าที่ควรนะคะ กราบขอบคุณขอบคุณความเมตตาจากสปอนเซอร์ทั้งเจ็ดท่านนะคะ หนึ่ง ร้านสุนทรการเกษตรบ้านหนองคองเจริญ สอง มหาหีบทองบ้านดอนแดงค่ะ สาม ร้านหนุ่ยโซลาร์เซลล์บ้านดอนแดง สี่ ร้านต่อเจริญการค้าบ้านหนองคองเจริญนะคะ ห้า ร้านแซ่บหลายหมูกระทะค่ะ อำเภอหนองสองห้อง หก ฟาร์มครูบอมหมูซิ่งค่ะ บ้านหนองคลองใหญ่ เจ็ด อู่คลองเจริญยนต์บ้านหนองคลองเจริญนะคะ ลอร่า พาม่วนค่ะ ยินดีรับสปอนเซอร์รายใหม่นะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อลอร่า พาม่วนได้ตลอดเวลานะจ๊ะ ช่วงนี้ก็กำลังสิเตรียมตัวไปจัดรายการนะคะ ต่อจากดีเจอิสระนะคะพี่น้องคะ จ้ะ ถ้าพี่น้องต้องการขอเพลงกับลอร่า พาม่วนนะคะ ในช่วงรายการโทรเข้ามาที่เบอร์ 0988159242 ค่ะ 0988159242 แล้วเจอกันในรายการจ้า สวัสดีจ้า